ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาเมล็ดตัวนี้แหละ
ค่ะ
ใส่ลงไปในเครื่องตัวนี้เครื่องโม่นะให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราแกะมือมันยังเป็นเมล็ดแข็งๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะเอาตัวช่วยตัวช่วย เอานี้ อ่านะแล้วก็ทำการ อยู่ในซิปล็อกอย่างนี้
โอเค
นี่เราก็มา อ่ะน้องนีลองเขียนเขียนดิ อืมเอาไว้ทั่วเลยนะทุกเม็ด อืมหรือทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ให้ดูนะ อย่างนี้ก็ได้นะเอานิ้วมาด้วย
ค่ะ
อ่า ใช่ อ้าว โอเคใช่ใช่ อ่าอ่าถามว่าเราจะใส่ทั้งเมล็ดอย่างเงี้ยตอนแรกที่ยังไม่ทุบอย่างเงี้ยลงไปในเครื่องนี้ได้ไหมได้ที่แต่ว่าสงสารเครื่องมันหน่อย ก็เลยแบบเลยย่อยมาให้มันเหลือนิดเดียวเห็นไหมนี่เราให้ดู เห็นไหม
อ๋อ
ละเอียดขึ้นเยอะแน่โอเคทีนี้เราจะเอา เมล็ดตัวนี้นะ ลงใส่ในเครื่อง
ค่ะ
เครื่องโม่ช็อกโกแลตนะครับเครื่องนี้มันมีหลักการยังไงบ้างเดี๋ยวครูให้ดู เครื่องนี้จริงๆมันถอดประกอบได้ง่ายมาก แต่ว่ามันหนักสำหรับเด็กแหละต้องให้อาจจะให้พ่อช่วยแม่ก็ทำได้นะอย่างนี้อ่ะจริงๆดูหลักการของมันนะให้ดู เห็นไหมครับมันแยกออกชิ้นส่วนไม่กี่ชิ้นส่วนหรอก เห็นไหม นี่คือเหมือนอะไรลูก
เป็นล้อรถ
เหมือนล้อรถใช่ไหมเป็นลูกหินอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นตัวเครื่องเนี่ยฮะมันหมุนมันจะมีแกนของมัน
อ๋อแล้วอันนี้ก็หมุนด้วย
เพื่อ ใช่อันนี้ก็จะหมุนด้วยแต่ สังเกตให้ดีนี่เลยเห็นไหมข้างล่างเป็นหินแกรนิต
อ๋อ ค่ะ
มีหินแผ่นหินรองแล้วก็มีลูกหิน อยู่ตรงนี้พอสัมผัสกันพอใส่เป็นเครื่องในในนี้นะฮะเป็นมอเตอร์มันก็จะ เวลาเราที่เราเทลงไป เราก็จะเริ่มทำการ ค่อยๆใส่ มันลงไปนะ นี่นะ เราจะค่อยๆใส่ เห็นไหม เห็นไหมมันค่อยๆไอ้กลิ่นตอนนี้กลิ่นมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
ได้กลิ่นชัดเลยใช่ไหม
ชัดมาก
กลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ เนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ลงไปใจเย็นๆใส่ลงไปเรื่อยๆอย่างเครื่องนี้มีความจุได้สี่กิโล สบายมากแค่สองร้อยกรัมที่เราใส่ไปเนี่ย อ่าอันนี้เราแค่สาธิตนะจริงๆแล้ว ครูจำเป็นต้องใส่ให้เต็มล้อเนี่ยครึ่งหนึ่งของพูดง่ายครึ่งหนึ่งของหม้อเนี่ยประมาณสองกิโล
โอ้ ค่ะ
เพื่อที่มันจะได้เห็นนะเอาพวกเมล็ดโกโก้ที่ลงไปเนี่ยพลิกทั่วกันหมดถ้าเราใส่ปริมาณนิดเดียวบางทีเห็นไหมมันจะมาติดตรงล้อ
ค่ะ
อ่าแล้วมันเลยจำเป็นต้องให้ท่วมล้อ
แล้วเราจะต้องบดมันนานแค่ไหนอะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราทำ dark ร้อยเนี่ยเราไม่เติมน้ำตาลใช่ไหมพูดง่าย dark ร้อยคือเมล็ดโกโก้ pure ๆเนี่ยอาจจะแค่ วันครึ่งสองวัน แต่โม่อย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ได้พักเครื่องนะมันก็จะออกมาเป็นน้ำเหลวๆเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมามันก็จะเกิดละน้ำเหลวๆขึ้นแต่ถ้าพอเราใส่น้ำตาลไปหรือใส่น้ำตาลนมผงอะไรลงไปเนี่ยมันอาจต้องใช้เวลาที่มากขึ้นมันอาจจะเป็น
ค่ะ
สองวันสองวันครึ่งสามวันแล้วแต่ปริมาณของสัดส่วนที่เราผสมลงไป
ค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ
โอ้หนูตัวสูงขึ้นมากเลยนะแค่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยอ๋อยืนอยู่บนลังใช่ไหม
ใช่
เพื่อจะได้ดูว่าข้างในมันเป็นไงบ้างสังเกตไหมเนื้อมันเป็นไงบ้างเห็นไหม
มัน ใช่ค่ะ
แววเลยใช่ไหม
ตอนแรกไม่เงาขนาดนี้แล้วก็ไม่ดิบด้วย
นี่เห็นไหมแล้วดูเห็นไหมจากเมล็ดที่เราใส่เมื่อกี้ตอนนี้มันแววแล้วเอาละเอานะ ขอให้โชคดีนะลูกนะ นี่คือ dark ร้อยหนูกำลังจะชิม
ดักดักร้อย
dark ร้อยเลยค่ะไม่มีน้ำตาลเลย เอาชิมดู สวัสดีประเทศไทยเป็นไงขมไหมลูก
อืม
อืมอืมอืมอ่ะบอก คนอื่นซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงอย่าเพิ่งเซ
มันขมและเปรี้ยวมากๆเลย
มันทำไมขมกับเปรี้ยวกว่าเดิมสังเกตใช่ไหมว่าทำไมรสมันไม่เหมือนเดิมมันมันแรงกว่าเดิม่
ใช
มันมีสาเหตุครับเพราะอย่างที่บอกว่าครึ่งหนึ่งในเมล็ดที่เราใส่ลงไปนะมันประกอบด้วยน้ำมันน้ำมันเนี่ยยังไม่ออกมาในตอนแรกแต่พอมันโดนโม่ไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันเริ่มจะได้ออกมาเนี่ยน้ำมันตัวนี้แหละคือ cocoa butter เนี่ยมันส่งผลให้การรับรสสัมผัสอ่ะมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรสขมรสเปรี้ยวทุกอย่างออกมาชัดเจนกว่าเดิม
ครูคะถ้าไม่อยากเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เราใส่อะไรได้บ้างคะ
ก็เราก็ใส่ได้หลายๆอย่างเลยเพื่อให้รสชาติมันไม่รุนแรงขนาดนี้เบื้องต้นเลยน้ำตาลเนี่ยแหละแต่เราจะไม่ใส่พรวดไปทีเดียวตั้งแต่ตอนแรกพร้อมกับเม็ดเพราะว่าเมล็ดมันยังไม่มีน้ำมันออกมาเราต้องรอให้ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำมันเริ่มออกมา มันจะทำให้เวลาที่เราเติมเครื่องปรุงอื่นไปอ่ะมันง่ายขึ้นอ่ะเราเติมน้ำตาลลงไปก็ได้เติมนมผงก็ได้ อะไรก็ตามที่เป็นผง ยกเว้นผงซักฟอก <laughs> ที่เป็นอาหารก็สามารถขอให้เป็นผงเนี่ยครับมันสามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้สมมติว่าแม่ชอบกาแฟใช่ไหมแม่เอาเมล็ดกาแฟเนี่ยครับ ที่บดแล้วเนี่ยมาใส่ลงไปในเนี้ยมันก็จะออกเป็นมอคค่าบาร์ช็อกโกแลตก็ได้เหมือนกัน
อืม หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบอื่นลงไปแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็เราจะปล่อยให้คือเขาเรียกว่า conching หรือการนวดนวดต่อเนื่องไปอีกเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการที่จะผสมส่วนผสมของโกโก้ครับเมล็ดโกโก้เนี่ยกับเข้ากับน้ำตาลเข้ากับของอื่นๆให้มันเข้ากันมันต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยลดความเปรี้ยวที่ซ่อนอยู่เมื่อกี้หนูชิมครั้งแรกเปรี้ยวปี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเรานวดไปเรื่อยๆความเปรี้ยวเหล่านั้นจะลดลงแล้วก็มันจะได้เนื้อที่เนียนด้วยพอนวดไป สองสาม วัน
แล้วต้องปล่อยทิ้งไว้นวดนานเท่าไหร่อ่ะ
สองวันโดยประมาณหลังจากที่มันผ่านเราโม่ต่อเนื่องไปสองวันนวดต่อเนื่องไปสองวันเนี่ยเราก็จะทำการเอามาเทใส่ในเนี้ย พอเราเทใส่เราก็ต้องอย่าลืมที่จะเขียนกำกับไว้ไม่งั้นเราจะสับสนก็เขียน dark เจ็ดสิบจันทบุรี อ่าห้าร้อยกรัม วันที่เท่าไหร่อ่ะสมมติวันที่หนึ่ง หนึ่งสมมติวันนี้วันที่หนึ่งมกราก็เรานับไปวันที่สิบสี่มกราเราถึงเริ่มเอากลับมาใช้ด้วยการละลายมันใหม่หั่นจับหั่นแล้วละลายมันใหม่ จากผลึกที่ไม่สวยอย่างเงี้ยครับเรามาสามารถทำสร้างเป็นช็อกโกแลตที่แวววาวได้
ผ่านไปสองอาทิตย์กับสองวันแล้วค่ะ
ในเวลาต่อมา มาวันนี้เรา มากันต่อที่นี่เลย เนื่องจากว่าเราถ่ายทำในห้องสตูดิโอนะ มันก็เราไม่สามารถรอได้สองอาทิตย์ ครูโอก็เตรียมที่โม่ไปแล้วสองวัน แล้วก็พักไว้อีกสองอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็น origin ของจันทบุรีนะ อันนี้เป็นเม็ดโกโก้จากจันทบุรี นะอันนี้คือ dark เจ็ดสิบ
ค่ะ
อ่าให้ดูนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแบ่งครึ่งมันก่อน แต่ว่าเนี่ยก็ อ่ะ face shield หนูไปไหนเนี่ย
หนูรอชิมค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> จะให้ชิมดูนะว่า dark เจ็ดสิบรสชาติเป็นไงนะ อ่ะ โอเค เป็นไงบ้าง ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อืม มันเป็นผงๆตอนท้ายอ่ะ
ขมขมตอนท้ายใช่ไหมอ่า แล้วสังเกตไหมว่าผิวของมันมันสักๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเรามาดูกันนะ เราจะเปลี่ยนจากผิวสักๆเนี่ย ให้แบบว่าสวยงามแวววับหักดังเป๊าะเพราะตอนนี้เห็นสังเกตไหมเราเอามีดลงเนี่ย มันมันไม่ได้เปาะอะไรนะมันแบบ
มันเหมือนทรายเลย
มันเหมือนทรายเลยใช่ไหมเพราะตอนนี้ ในตัวของช็อกโกแลตตัวนี้มันจะมีเขาเรียกผลึกนะ มันจะเป็นผลึกที่สักๆเดี๋ยวเราจะมาสร้างผลึกใหม่ให้มันให้แข็งแรงกว่าเดิมให้มันแววเวลาหักเปาะแล้วก็การถ่ายทอดรสชาติจะดีขึ้นมาตอนนี้เราจะมาจัดการเปลี่ยนร่างมันจากไอ้ที่เป็นเนื้อทรายที่เราคุยกันเมื่อกี้
ค่ะ
ให้ กลายเป็นผิวสวยๆด้วยการ ที่เราเขาเรียกว่า double ball double คือมีน้ำอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็เอาส่วนช็อกโกแลตที่เราหั่นเนี่ยอยู่ข้างบน
ทำไมต้องลอยน้ำนี้ด้วยล่ะคะ ทำไมไม่ใส่ลงไปเลย
อ๋อ ก็คือเพราะว่าถ้าเราเอาอย่างเงี้ยโดยตรงเนี่ยสมมติว่าเราไปตั้งเตาแก๊สหรือกระทะไฟฟ้าโดยตรงเนี่ยตรงนี้มันจะไหม้ได้
ค่ะ อืม
วิธีที่ดีที่สุดคืออย่างเงี้ยมีน้ำรองข้างล่างคือใช้ความร้อนจาก
ค่ะ
ตรงเนี้ยมาจัดการตรงนี้แทนมันจะทำให้ช็อกโกแลตไม่ไหม้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปเดี๋ยวมันจะละลายตรงนี้สังเกตไหมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
สังเกตแล้วค่ะ มันเริ่มละลายแล้วค่ะตรงนี้
อ่าฮะ เห็นไหม เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เห็นค่ะ มันละลายหมดแล้วตอนนี้
อ่าฮะ วัดอุณหภูมิสิ สี่สิบแปดจุดเก้าเราเลี้ยงอุณหภูมิไม่ให้เกินห้าสิบห้าเนาะ
ค่ะ
เราก็ค่อยๆเติมส่วนที่เหลือลงไปค่อยๆให้มันละลาย
ค่ะ
อุณหภูมิประมาณ สามสิบสี่จุดห้า สามสิบห้า องศาขึ้นไปเนี่ยช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วค่อยๆเลี้ยงอุณหภูมิมันอยู่ประมาณนี้ เช็คซิอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ประมาณ
โหห้าสิบเจ็ดแล้วห้าสิบเจ็ดก็สูงไปครับเราก็เอาน้ำออกมานี้
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
นี่เลยครับมาเช็ดก้นมันก่อนตรงนี้ อืม อันนี้เราก็ปิดซะก่อนนะอ่าแล้วเราค่อยๆเทส่วนที่เหลือลงไป
โอเคค่ะ
เห็นไหมสังเกตไหมโอเค อืมจังหวะนี้แหละดีกำลังดีเลย เดี๋ยวพอสักสี่ห้าองศาเราจะมีตัวช่วยตัวหนึ่ง คือ
อะไรอะคะ
โกโก้บัตเตอร์ เห็นไหมสังเกตไหมตรงนี้มันหนืดมากเลยครับ
หนืดมากค่ะ
เราต้องมีตัวช่วยที่ทำให้มัน ลื่นกว่านี้แล้วก็ทำให้การผสมกันเข้ากันดีกว่านี้อ่าเติมโกโก้บัตเตอร์ลงไปช่วย นี่แล้วก็คนเลยจ้ะ อืมสังเกตมันไหลลื่นดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะไม่แบบ
ไม่ไม่หนืดเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมนี่คือประโยชน์ของโกโก้บัตเตอร์แล้วมันยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่เราทำช็อกโกแลตสำเร็จออกมาเนี่ยมันจะละลายในปากได้ดีการถ่ายทอดรสชาติมันจะดีขึ้น
หนืดเมื่อกี้ใช่ อืม
อืมเห็นไหม อันนี้อยู่ที่สามสิบสององศาแล้วจากสี่สิบห้า มันใกล้เคียงความจริงแล้วเราเราต้องการให้มันลงไปที่ยี่สิบแปดแล้วตอนนี้ผลึกมันอ่ะค่อยๆเรียงมาในสู่มาตรฐานของมันแล้วแต่ว่าเราต้องการให้เนื้อละเอียดที่สุดก็คือลงไปที่ยี่สิบแปดองศาแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมอาจจะเป่าเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเพื่อให้มันแววขึ้นด้วยและได้เนื้อเนียนด้วย
หนูเรียนวิทย์เลย
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนี่มันคือวิทยาศาสตร์ในช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ อุณหภูมิมันเกี่ยวกับช็อกโกแลตยังไงเหรอคะ
ก็มันสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีผลึกคริสตัลที่อยู่ในตัวของช็อกโกแลตนะครับมันมันมีผลส่งผลต่อรสชาติความสวยงามอะไรทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
อ่าตอนนี้ โอ้ ลงไปเยอะแล้วจะยี่สิบเจ็ดแล้วทีนี้ครูต้องเป่าขึ้นมาหน่อยสังเกตนะมันจะแววขึ้น เมื่อโดนความร้อน
ใช่ค่ะมันดูแบบแววมากเลย วันนี้หนูได้ความรู้ใหม่ด้วยค่ะไดร์เป่าผมมันทำช็อกโกแลตได้ด้วย
ใช่ไดร์เป่าผมมีประโยชน์มากใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิรวมถึงการทำความสะอาดเกี่ยวกับอุปกรณ์ช็อกโกแลตด้วย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำล้างเลยก็ได้ครับหลายอุปกรณ์บางอย่างเช่นแม่พิมพ์อะไรเงี้ยเราใช้ไดร์เป่าผมเป่าแล้วก็ใช้ผ้าทำความสะอาดได้เลยครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ต้องการความเขาเรียกว่าไม่ต้องการความชื้นมารบกวนครับเอาละตอนนี้ ได้เวลาของมันแล้วที่เราจะเทใส่ลงแม่พิมพ์นะ
ค่ะ
เรามาเช็คดูอ่ะจำให้ได้นะประมาณตีว่าสามสิบเอ็ดแล้วกันนะสามสิบเอ็ดองศานะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งตอนนี้แม่พิมพ์เราเท่าไหร่ยี่สิบสามองศา เราอาจจะต้องเป่า ให้อุณหภูมิใกล้เคียงกัน
อืมทำไมแม่พิมพ์ถึงต้อง ดูอุณหภูมิด้วยอะคะ
เราพยายามทำอุณหภูมิให้ใกล้เคียงกันเพื่อว่าที่มันเทลงตรงนี้อุณหภูมิไม่ได้แตกต่างกันมากมันจะไม่เป็นดวง
อืม
นะครับทีนี้ก็จะมาเทแล้วนะ อันนี้นะ โมตัวนี้น่าจะห้าสิบกรัมนะ น้องนีนดูนะเดี๋ยวครูจะให้น้องนีนเทเองด้วยนะต้องมีสมาธินะอันละห้าสิบกรัมนะคะ นี่เลย อ่าห้ามพลาดนะเอาละนี่ร้อยหนึ่งแล้วอ่ะน้องนินมา เทเลยอ่า กวาดกวาดมาอีกกวาดมาอีก อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ อ่าค่อยๆ เอาละใกล้เคียงละ เอาละ
เชี่ย
อันละห้าสิบกรัมเนาะทีนี้หน้าที่ของเราอันต่อมาคือการเขาเรียกว่าไล่ฟองอากาศ นี่เลยเราก็ตรงนี้นะมา ทำงี้ นะ ไล่ฟองอากาศ โต๊ะตรงนี้ต้องนี่หน่อย พื้นต้องแข็งแรง นะมันจะมีฟองอากาศออกมา
มันดูเงามากเลยค่ะ
นี่แล้วสังเกต เห็นไหม เนื้อมันจะไม่มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่ถ้าเราเคาะอย่างนี้แล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไปเลย
อืม
นี่เลย ก็จะเข้าตู้เย็นไว้ รอประมาณสี่สิบห้านาทีเริ่มจับเวลาเลย เอาละเอานี้ให้น้องนีนทำเองนะ กวาดลงมาเลย เก่งมาก ใช่ เยี่ยมลูกเก่งมากเก่งมาก ไม่มีฟองอากาศหลงเหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันทำให้เนื้อมันแน่นขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นใช้ตู้เย็นบ้านก็ได้แต่พยายามให้เป็นตู้เย็นที่ไม่มีพวกความชื้นอะไรอยู่ในตู้เย็นเยอะเช่นพวกแช่ผักแช่น้ำอะไรเยอะๆไม่ต้อง ลองชิมดูลองชิมดู ลองชิมดูสิ เป็นไงมั่ง โห
มัน หวานกว่าตอนแรก
ใช่ไหมเพราะว่านี่คือการถ่ายทอดรสชาติมันจะดีขึ้นจากของชิ้นเดียวกันน่ะแค่เราเปลี่ยนสถานะของมันเรียงอุณหภูมิมันใหม่เปลี่ยนผลึกมันใหม่มันก็จะถ่ายทอดรสชาติได้ดีขึ้น มันเป็นเรื่องของ
อืม
วิทยาศาสตร์มากๆลูก ตอนนี้มันผ่านไปแล้วสี่สิบห้านาทีนะเดี๋ยวครูจะทำให้น้องนีนดูนะว่าไอ้สี่สิบห้านาทีที่เราเข้าไปในตู้เย็นเนี่ยออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงจำได้ไหมทีแรกที่เราชิมก่อนที่หั่นแรกๆเลยมันเนื้อผิวสากใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนทรายเลยตอนแรก
ใช่ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วนี่แววไหมลูก
โอ้
อืมเห็นไหมนี่ก็เป็นช็อกโกแลตที่แวววาวแล้วเห็นไหมเพราะว่ามันได้รับการเรียงโมเลกุลมันใหม่อ่าลองลองดูนะน้องนีลองดูจับความดูนะอ่าดูโอเค
ได้
ปึ๊บมาดูสิเป็นไงบ้าง ทอดอน เป็นไงเนื้อมันละเอียดขึ้นใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
น้องนีลองชิมดูสิเป็นไงบ้างการถ่ายทอดรสชาติมันเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อันนี้มันจะหวานกว่าที่แรกค่ะ แล้วก็จะมีเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็จะมีความเป็นผลไม้
เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันได้รับอิทธิพลของ ท้องถิ่น เช่นโกโก้ตรงนี้ปลูกใน ดงผลไม้ ก็ได้รับอิทธิพลของมีผลไม้ใกล้เคียงเข้ามาบ้าง นะครับ บางที่ปลูกเหมือนกับดินเขาเป็นเหมือนกับคล้ายๆเครื่องเทศนะครับ ก็จะออกมาเป็นเหมือนกับช็อกโกแลตที่มีเครื่องเทศอยู่ ทั้งๆที่เราไม่ได้เติมอะไรเลย เราไม่ได้เติมส้ม ไม่ได้เติมลูกเกดอะไรลงไปในนี้เลย มันเป็นเองของมันตามธรรมชาติ
ขอบคุณคุณครูโอมากเลยนะคะ วันนี้หนูได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลย แล้วก็ได้ชิมอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ
อืม อืม
เป็นแค่สิ่งสิ่งเดียวค่ะ ที่ทำแค่อุณหภูมิ วิธีการทำมันเปลี่ยนไปแล้วรสชาติมันก็ได้แตกต่างกันไปเรื่อยๆอะค่ะ มันเหมือนวิชาวิทยาศาสตร์เลยค่ะทำการทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยใช้แค่สิ่งสิ่งเดียวแค่เปลี่ยนวิธีการทำไปเรื่อยๆค่ะ
ปกติเนี่ยทุกคลาสที่เราเราสอนเนี่ยครับ เราจะเห็นรอยยิ้มเนี่ยแค่รอยยิ้มเนี่ยคือข้อหนึ่งแล้วนะรอยยิ้มจากผู้เรียนเนี่ย ส่วนที่สองนี่คือ เอ่อการที่เขารู้ว่าเขาจะเอากลับไปต่อยอดอะไรได้บ้าง อย่างกรณีน้องนีนนะครับ ต่อให้เป็นเด็กก็จริง แต่ผมเชื่อว่าน้องนีนต่อไปจะเริ่มรู้แล้วว่าควรบริโภคอะไร กลับไปบอกที่บ้านไปบอกเพื่อน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ
มีคำแนะนำอะไรที่จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่ทำหน้าที่สอนเด็กเหมือนกันนะคะ
ครับผม จริงๆแล้วผมว่า คุณทุกๆคนนะครับก็สามารถเป็นครูได้ ขอให้คุณพูดง่ายใส่ใจในเรื่องนั้นๆนะสมมติว่าคุณเริ่มใส่ใจเรื่องต้นไม้ คุณก็สามารถเป็นครูที่สามารถสอนเรื่องต้นไม้ได้ในอนาคตถ้าคุณชอบสิ่งนั้นจริงๆ คุณมีความสุขกับมันอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องนั้น อย่างที่ผมบอกถ้าพ่อถ้าคุณเป็นพ่อแม่ คุณอยากจะสอนลูก ผมว่าจากแค่เรื่องการปลูกต้นไม้เรื่องหนึ่งอ่ะมันก็สามารถเชื่อมต่อไปได้ เอ้ยปลูกสมมติว่าปลูกผัก ผักเนี้ยไปทำอะไรต่อได้บ้างทำอาหารอะไรได้บ้าง หรือไปแบ่งปันให้ใครได้บ้าง ผมว่ามันเชื่อมโยงกันได้หมดแล้ว แล้วพอคุณรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงได้หมด มันเป็นเรื่องที่สนุกไปหมดเลยอะ ครับ